การเก็บผักง่ายๆ สไตล์แม่ก้อย สวัสดีจ้าทุกคน แม่ก้อยมาทักทายช่วงสายๆ นะคะ หลังจากที่แม่ก้อยได้ซื้อผักมาจากตลาดแล้วนะคะ แม่ก้อยก็เอามาล้าง มาล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาแช่ เทคนิคของแม่ก้อยก็คือเอามาแช่น้ำเกลือนะคะ เอาเกลือกับเบกกิ้งโซดา แช่ทิ้งไว้ 30 นาที แล้วก็ล้าง แล้วก็เอาใส่กะละมังหรืออะไรก็ได้ ภาชนะ แล้วก็ให้มันผักของเราที่ล้างเสร็จเนี่ยให้มันแห้งๆ หมาดๆ นะคะ หลังจากนั้นแม่ก้อยก็จะเอาผักมาเก็บเนี่ยค่ะ กลเม็ดเคล็ดลับของแม่ก้อยนิดๆ หน่อยๆ นะคะ อันนี้มันเป็นเคล็ดลับของแม่ก้อย อยากมาแชร์ให้เพื่อนๆ นะคะ เพื่อได้นำไปใช้ประโยชน์นะคะ วิธีการเก็บของแม่ก้อยก็ง่ายๆ ค่ะ สไตล์แม่ก้อยนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ถ้าเห็นว่าดีก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ มาดูกันจ้า เนี่ย แม่ก้อยล้างเสร็จแล้ว วิธีการของแม่ก้อยกะสิ มันมีหลายผักเนาะ ช่วงนี้ผักหลาย แต่ว่าหน้าฝนมันก็เฮ็ดให้ผักมันเน่านะคะ เพราะฉะนั้นราคาผักมันก็จะเริ่มแพงขึ้นอยู่เด้อค่ะ ช่วงหน้าฝนเนี่ย แม่ก้อยก็จะเอามาล้าง เหมือนที่บอกกันค่ะ พอมันแห้งเสร็จแล้วแม่ก้อยก็จะแยกเป็นผักชนิดต่างๆ เนาะ แต่ว่าต้นหอมกับผักชีกับตังโอนะ แม่ก้อยใส่บ่อย แม่ก้อยก็จะเอามาร่วมกัน เนี่ยค่ะ วิธีง่ายๆ ก็คือแม่ก้อยก็จะเอามาแพ็คใส่กระดาษ กระดาษหยังก็ได้ค่ะ ที่เฮาบ่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว เป็นหนังสือพิมพ์ หรือว่าที่เฮาไปซื้อไข่มาน่ะ เขาห่อให้เฮา เฮาก็มาสามารถเอามาห่อค่ะ ห่อผักที่เฮาล้างแล้ว เนี่ยค่ะ มันจะซอยเฮ็ดให้ความเย็นของตู้เย็นน่ะ มีปัญหา เห็นบ่คะ ที่เฮาเอาผักไปแช่ตู้เย็นได้บ่นานค่ะ เดี๋ยวมันก็ไหม้เนาะ ก็คือมีอาการเน่าแห้งดำเปื่อยอะนะค่ะ นั่นแหละคือปัญหาที่แม่ก้อยเจอบ่อย ทุกคนน่ะก็น่าจะเจอเหมือนแม่ก้อยเนาะ แม่ก้อยก็เลยเอามาเฮ็ดแบบนี้ค่ะ ห่อทิ้งไว้ ห่อไว้แบบนี้นะคะ ห่อผัก แยกผักแล้วก็ห่อ แม่ก้อยก็จะ แม่ก้อยก็หนังสือกระดาษหนังสือพิมพ์มาละจ้ะ พออย่าให้ผัก ใบผักเฮาไปโดนความเย็นแฮงอะนะจ๊ะ ความเย็นของตู้เย็นน่ะ มันจะเฮ็ดให้ผักมันไหม้ เก็บไว้แป๊บเดียว กินบ่ได้ล่ะจ้ะ เอามากินมันก็บ่น่ากินน่ะ แม่ก้อยก็จะเอามาห่อไว้แบบนี้นะคะ อันนี้คะน้าแม่ก้อยก็ห่อไว้เหมือนกัน ห่อไว้แม่ก้อยก็จะ โอ๊ย กระดาษมันหน่อยจ้ะ นี่ละห่อประมาณนี้แหละจ้ะ แม่ก้อยบ่ได้ไป ทันไปซื้อกระดาษหนังสือพิมพ์มาใหม่ มันหมด เอาไปเช็ดกระจกนำ เหลือหน่อยนะคะ เบิ่งพอคร่าวๆ เนาะ แล้วก็ใครสนใจก็นำไปใช้ ดีอยู่เด้อค่ะ เก็บได้ โอ้ โอเคอยู่จ้ะ เป็นอาทิตย์อยู่ ใช้ได้เลยค่ะ เวลาเฮาเอามากิน มันก็จะบ่ไหม้ มันก็จะบ่เน่า แล้วก็จะมาใส่ถุงไว้จั่งซี้จ้ะ อันนี้ต้นถุงนี้ก็จะเป็นพวกต้นหอมกับผักชีเนี่ย แม่ก้อยใช้บ่อย แม่ก้อยก็จะไว้ร่วมกันนะคะ เวลาแม่ก้อยใส่มันก็ง่าย ก็เอามายกมาเป็นถุงของมันเลย เนี่ย สำคัญก็คือไล่อากาศ ก้อยสิไม่ใส่ถุงพลาสติกจั่งซี้ ไล่อากาศบ่ให้มันเข้าไปในถุงนะคะ แล้วก็มัด มัดแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นได้เลย ไว้ในช่องเก็บผักก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าไว้ในช่องฟรีซเด้อ กับใต้ช่องฟรีซน่ะ มันเย็นโพดนะคะ เอาไว้ช่องเก็บผักน่ะนะคะ นี่เฮ็ดเป็นมัดไว้จั่งซี้ ไล่อากาศออกจ้ะ ไล่อากาศออกแล้วก็มัดถุงไว้ อึ๊บ นี่แหละค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เวลาเราใช้เราก็ออกมาใช้ได้เลย เพราะว่าเราล้างสะอาดแล้วเรียบร้อย เฮาก็บ่ต้องไปโดนน้ำอีกนะคะ ใช้ง่ายสะดวกสบาย โอเคบ่คะแบบนี้ เทคนิคนิดเล็กๆ น้อยๆ เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ถ้าใครจะเอาไปใช้ประโยชน์ก็ใช้ได้เลยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามแม่ก้อยด้วยนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า